อยากให้ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ คืนวันศุกร์กลางตลาดนัดดาวเรืองที่สระบุรีอะค่ะ บรรยากาศมันก็จะจอแจที่เราคุ้นกันดีเลย
ครับ เสียงเพลง เสียงคนคุยกัน
ใช่ค่ะ มีกลิ่นหมูปิ้งลอยมา คือมันเป็นภาพที่ธรรมดามากๆ แต่ว่าท่ามกลางความธรรมดานั้น บนเวทีเล็กๆ กลางตลาด มีเด็กผู้หญิงอายุแค่ 13 ปีคนหนึ่ง
อืม
เธอกำลังจะทำให้เสียงจอแจทั้งหมดเนี่ย ต้องหยุดลง ด้วยคำพูดแค่ไม่กี่ประโยคเองค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกปรากฏการณ์ต้นข้าวสุปรียากันครับ ไม่ใช่แค่ในฐานะศิลปินดาวรุ่งนะ แต่คือในฐานะกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
ว่าเด็กคนหนึ่งที่แบบไม่มีค่าย ไม่มีเพลงของตัวเองด้วยซ้ำจะสั่นสะเทือนวงการแล้วก็ชนะใจคนทั้งประเทศ ด้วยสิ่งที่เรียกว่าทัศนคติได้ยังไง
น่าสนใจมากเลยค่ะ โดยเฉพาะในยุคที่การแข่งขันมันโหดุเดือดขนาดนี้ เพื่อให้เข้าใจว่าคืนนั้นมันสำคัญยังไง เราอาจจะต้องย้อนไปดูบริบทตอนนั้นก่อนไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่
ใช่เลยครับ คือเหตุการณ์นั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉยๆ แต่มันเกิดขึ้นท่ามกลาง ผมเรียกว่าสมรภูมิเลยดีกว่า
สมรภูมิเลยเหรอคะ
อากาศในโซเชียลนี่มันคือสงครามย่อมๆเลย
อ๋อ
แฟนคลับแต่ละบ้านคือระดมทุกอย่าง ทุ่มทั้งเงินทั้งเวลา คือทุกคนกำลังวิ่งไปข้างหน้าแบบเร็วที่สุดเลย บรรยากาศมันตึงเครียดมากครับ
เหมือนทุกคนอยู่ในโหมดสู้เต็มที่ แล้วท่ามกลางความตึงเครียดขนาดนั้น ภาพก็ตัดมาที่น้องต้นข้าวบนเวทีงานวัดเล็ก ๆ ที่สระบุรี คืนนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ตอนแรกเธอก็กำลังจะร้องเพลงต่อนะครับ แต่จู่ๆเธอก็หยุด แล้วก็พูดขึ้นมาด้วยเสียงเรียบๆ แต่ชัดมากว่า หนูขอประกาศข่าวชาวบ้านสักนิดได้ไหมคะ
โอ้โห
แล้วสิ่งที่มหัศจรรย์คือ แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวเองครับ เสียงจอแจ๋ทั้งตลาดมันค่อยๆ เงียบลงเงียบลง จนเกือบจะสนิทเลย
ทำไมคำพูดธรรมดาธรรมดาแค่นั้น ถึงมีพลังหยุดคนได้ทั้งตลาดเลยล่ะคะ มันต้องมีอะไรมากกว่าแค่ความแปลกใจแน่
ผมว่ามันเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่น่าสนใจมากเลยนะ คือมันคือความขัดแย้ง
ๆ ขัดแย้งยังไงคะ
ระหว่างภาพที่เห็น กับสิ่งที่คนคาดหวังไงครับ ทุกคนตรงนั้นรู้อยู่แล้วว่าเด็กคนนี้คือตัวเต็งรางวัลใหญ่ สิ่งที่ทุกคนคิดว่าจะได้ยินคือ
ช่วยกันโหวตให้หนูด้วยนะคะ
อะไรแบบนี้
ใช่ครับ เราต้องสู้ไปด้วยกันอะไรทำนองนั้น แต่เธอกลับทำตรงกันข้ามเลย ความขัดแย้งนี่แหละครับ ที่สร้างความเงียบ มันทำให้สมองทุกคนแบบหยุดแป๊บหนึ่ง แล้วตั้งใจฟังว่าเด็กคนนี้จะพูดอะไรกันแน่
แล้วประโยคต่อมาที่เธอพูดนี่แหละที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมด ส่วนตัวได้ยินครั้งแรกยังต้องย้อนฟังซ้ำเลย เธอพูดว่า เรายิ่งอยากชนะ เราก็ยิ่งแพ้ค่ะ
อืม
สนใจประโยคนี้มากเลยค่ะ ในบริบทที่เธอกำลังมีคะแนนนำอยู่ทำไมคำพูดนี้ถึงได้ทรงพลังขนาดนั้นคะ
มันลึกกว่าที่ได้ยินเยอะเลยค่ะ คือถ้ามองผิวเผินมันก็เหมือนคำคมสวยๆ เนาะ แต่ถ้าเรารู้ว่าชีวิตน้องเขาผ่านการประกวด แล้วก็ผิดหวังมานับไม่ถ้วนเนี่ย จะเข้าใจเลยว่าประโยคนี้มันมาจากประสบการณ์จริง
อ๋อ
แต่สิ่งที่ทำให้มันทรงพลังที่สุดคือ จังหวะที่พูดครับ
จังหวะการพูดประโยคนี้ตอนที่คุณกำลังจะแพ้ มันคือการหาทางลงสวยๆ แต่การพูดตอนที่คุณกำลังนำอยู่เนี่ย มันไม่ใช่การปลอบใจตัวเองแล้ว แต่มันคือการประกาศหลักการของตัวเองให้โลกรู้
เป็นการประกาศหลักการ เหมือนบอกว่าเป้าหมายของฉันมันใหญ่กว่าถ้วยรางวัลใบนี้ แต่ก็อาจจะมีคนมองว่าเป็นการสร้างภาพได้ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ซึ่งหลายคนอาจจะคิดแบบนั้นในใจตอนนั้น แต่สิ่งที่เธอพูดต่อจากนั้นน่ะ มันตอบคำถามนี้ได้หมดเลย
ค่ะ
เธอไม่ได้พูดอ้อมค้อม แต่พูดตรงๆเลยว่า คะแนนของเราเป็นคะแนนบริสุทธิ์ค่ะคำว่าคะแนนบริสุทธิ์ในบริบทสงครามแฟนคลับตอนนั้นนะ
มันแรงมาก
มันแรงและชัดเจนมากครับ มันคือการขีดเส้นเลยว่า ฝั่งเราจะเล่นเกมด้วยวิธีนี้ เราจะไม่สาดโคลน ไม่สร้างดราม่าใส่ใคร
แล้วเขาก็ตอกย้ำให้ชัดขึ้นไปอีกด้วยประโยคที่คิดว่าเปลี่ยนเกมจริง ๆ คือการหันไปพูดกับแฟนคลับของเธอโดยตรง
ใช่ครับ
อย่าเอาหนูไปรบกับใครนะคะ หนูไม่ต้องงานแบบนั้นเลยค่ะ ปกติศิลปินจะบอกให้แฟนคลับสู้เพื่อเขา แต่นี่เหมือนทำกลับกันเลย
มันเปลี่ยน dynamic ทั้งหมดเลยครับ แทนที่จะเป็นผู้รับการปกป้อง เธอกลายเป็นผู้ปกป้องแฟนคลับซะเอง
อืม
มันเหมือนการปลดอาวุธพวกเขา บอกว่าความสบายใจของพวกคุณสำคัญกว่าชัยชนะของฉันอีก ในขณะที่คนอื่นอาจจะบอกให้สู้ เธอกลับบอกว่า หยุดสู้ นี่คือภาวะผู้นำที่โตเกินวัยไปมากจริง ๆ
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ คือเด็กอายุ 13 ที่คิดได้แบบเนี้ยมันน่าทึ่งมาก แล้วผลลัพธ์ที่ตามมาล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ผลลัพธ์มันกลายเป็นสถิติเลยครับ หลังจากไลฟ์จบไปไม่ถึง 3 ชั่วโมง มีตัวเลขบันทึกไว้เลยว่าคะแนนโหวตของเธอพุ่งขึ้นไป 546,119 คะแนน
โห 500,000กว่า
ครับ ซึ่งถ้าคิดเป็นสัดส่วนนะ มันคือ 85%ของคะแนนโหวตทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นเลย
โอ้โห ตัวเลขขนาดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ มันไม่น่าจะมาจากแค่แฟนคลับเดิมๆแล้วใช่ไหม
ถูกต้องครับ คะแนนมหาศาลขนาดนี้ในเวลาสั้นๆ มันคือเสียงของมหาชน
มหาชน
คือคนทั่วไปที่อาจจะไม่เคยตามเธอจริงจังมาก่อน แต่อาจจะเห็นคลิปนี้ผ่านตาแล้วรู้สึก ซื้อทัศนคติของเธอ มันเหมือนการไปยืนยันว่า จริง ๆ แล้วคนส่วนใหญ่คงเหนื่อยกับดราม่าเต็มทีแล้ว พอมีใครสักคนเสนอทางเลือกที่มันจริงใจ สงบ ทุกคนก็พร้อมจะเทคะแนนให้ทันทีเลย
มันคือบทพิสูจน์เลยนะคะว่าทัศนคติที่ดีเนี่ย มันคือกลยุทธ์ที่ส่งพลังที่สุดได้เหมือนกัน
ใช่ครับ มันเป็นการตลาดที่ไม่ใช่การตลาด เพราะมันมาจากตัวตนจริง ๆ พลังมันเลยมหาศาลกว่า
ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เลยทำให้เกิดคำพูดที่ว่า เด็กคนนี้ไม่ได้วิ่งไล่หารางวัลแต่
รางวัลต่างหากที่กำลังวิ่งเข้าหาเธอ ใช่เลยครับ และปรากฏการณ์นี้มันก็ดังไปถึงหูผู้ใหญ่ในวงการ จนมีคนออกมาพูดถึงเยอะมาก โดยเฉพาะโพสต์ของคุณต้อยแอคเนอร์
อ๋อ คุณต้อยแอคเนอร์ คอลัมนิสต์ชื่อดัง เขามองเรื่องนี้ยังไงคะ เห็นว่าใช้คำนิยามที่ค่อนข้างแรงเลย
เขาเรียกต้นข้าวว่าเป็นศิลปินมหัศจรรย์คนแรกของประเทศไทยเลยครับ
โห คำใหญ่มากเลยนะคะ
ทุ่งไทย คือเด็กอายุ 13 ไม่มีค่ายใหญ่ ไม่มีเพลงของตัวเอง เริ่มจากนักร้องเปิดหมวก แต่กลับมีคิวงานโชว์ล้นมือดังระดับประเทศ มันเป็นสมการที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยครับ
นั่นสิคะ ปกติพอใครดังขึ้นมา ค่ายใหญ่ก็น่าจะรีบคว้าตัวไปเซ็นสัญญา แต่คำแนะนำของคุณต้อยกลับสวนทางเลย ทำไมล่ะคะ
เหตุผลของเขาสวยงามมากครับ เขาบอกว่าตอนนี้น้องยังเป็นแค่ต้นกล้า ที่อายุ 13 ยังไม่แข็งแรงพอจะรับเงื่อนไขทางธุรกิจที่ซับซ้อน หรือแรงกดดันจากค่ายใหญ่ได้
อืม
เขาแนะนำว่าควรรอให้น้องอายุ 20 เรียนจบเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวก่อน ถึงตอนนั้นค่อยว่ากัน เขาใช้คำว่าอย่าเร่งน้อง ซึ่งเป็นการเตือนคนทั้งวงการเลย
นอกจากการเตือนเรื่องสัญญาแล้ว เขายังเสนอให้วงการช่วยเธอด้วยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเรื่องลิขสิทธิ์เพลง
ใช่ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก เขาเสนอให้ค่ายเพลงใหญ่ ๆ ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงเก่า ควรจะช่วยเป็นพิเศษให้น้องนำเพลงไปร้องทำงานหาเงินเป็นทุนการศึกษาได้
แล้วทำไมเขาถึงเชื่อว่าค่ายใหญ่ควรจะช่วยล่ะคะ
เพราะเขามองว่าต้นข้าวมีสิ่งที่เขาเรียกว่า DNA ความกตัญญูที่สูงมากครับ
DNA ความกตัญญูคำนี้หมายความว่ายังไงคะ
มันคือคุณสมบัติที่ติดตัวน้องมาโดยธรรมชาติเลยครับ อย่างการแบ่งเงินรางวัลให้คู่แข่ง การช่วยเด็กคนอื่น หรือการเอารายได้ทั้งหมดให้คุณย่าดูแล คุณต้อยเชื่อว่า DNA แบบนี้เนี่ย ต่อให้วันนี้ค่ายเพลงช่วยเธอโดยไม่หวังอะไร ในอนาคตเมื่อเธอโตขึ้น เธอจะหาทางกลับมาตอบแทนบุญคุณของวงการด้วยตัวเองแน่นอน
เหมือนเป็นการลงทุนในตัวตนของเด็กคนนี้
ถูกต้องครับ แล้วโพสต์ของคุณต้อยมันสร้างแรงกระเพื่อมมหาศาลเลย มันเปลี่ยนมุมมองของคนในวงการ จากที่เคยมองเป็นแค่นักร้องดาวรุ่ง กลายเป็นสินทรัพย์ของประเทศที่ต้องช่วยกันปกป้อง
ทัศนคติที่ยอดเยี่ยม บวกกับแรงหนุนจากผู้ใหญ่ในวงการ แต่ทั้งหมดนี้อาจจะอยู่ได้ไม่นานถ้าไม่มีแกนหลักที่สำคัญที่สุด ก็คือพรสวรรค์ของเธอเอง เรื่องการร้องเพลงของเธอ มีอะไรที่ทำให้กรรมการในเวทีใหญ่อย่างดวลเพลงชิงทุน ทึ่งกันขนาดนั้นคะ
สิ่งที่กรรมการพูดตรงกันบ่อยที่สุดคือความอาจหาญในการสร้างสรรค์ของเธอครับ
อาถรรพ์
คือปกติคนประกวดร้องเพลงโดยเฉพาะเด็กๆ จะพยายามร้องให้เหมือนต้นฉบับมากที่สุด เพราะมันปลอดภัยสุด
ใช่ค่ะ ได้คะแนนง่าย
แต่ต้นข้าวไม่ทำแบบนั้น เธอมีความกล้าที่จะบิดทำนองนิดๆหน่อยๆ กล้าที่จะใส่ลูกเอื้อนในแบบของตัวเอง หรือที่เรียกว่าใส่ลายเซ็นของตัวเองลงไปบนเพลงระดับตำนาน
ซึ่งการทำแบบนั้นมันเสี่ยงมากเลยนะคะ ที่จะโดนวิจารณ์ว่าทำเพลงเขาเสีย
เสี่ยงมากครับ แต่นี่แหละคือจุดที่พรสวรรค์ของเธอฉายแสง เพราะการตีความใหม่ของเธอ มันไม่ได้ทำให้เพลงเสียรสชาติเดิมเลย แต่กลับทำให้เพลงมันสมบูรณ์ขึ้นในแบบของต้นข้าวเอง กรรมการเคยบอกว่าเหมือนปลุกเพลงเก่าให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งเลย
เพราะสวรรค์แบบนี้เองสินะคะ ที่สร้างฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งมากๆขึ้นมาได้
แน่นอนครับ พลังแฟนคลับเธอนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ มีตัวอย่างจากคอนเสิร์ตที่โคราช ผู้ชมนับแสนคนทั้งในงานและดูออนไลน์ พอพิธีกรประกาศว่าคิวต่อไปคือต้นข้าวสุปรียา
เกิดอะไรขึ้นคะ
คนจากทั่วบริเวณงานแห่กันมาอ่อหน้าเวทีจนแน่นไปหมดเลยครับ มีแฟนคลับบางคนเดินทางข้ามคืนข้ามวัน มาเพื่อดูน้องร้องแค่ 3 เพลง แล้วพวกเขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า คุ้มเกินคุ้ม
อะไรที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่ามันคุ้มขนาดนั้น
ผมคิดว่าเพราะพวกเขาไม่ได้มาดูนักร้อง แต่มาให้กำลังใจคนที่เป็นแรงบันดาลใจของพวกเขา แฟนคลับของต้นข้าวเป็นกลุ่มคนที่พิเศษมากจริง ๆ พวกเขายึดมั่นในปรัชญาของเธอ สนับสนุนเธออย่างถูกวิธีไม่สร้างดราม่า ซึ่งมันสอดคล้องกับสิ่งที่ต้นข้าวประกาศบนเวทีคืนนั้นเป๊ะเลย
พอเราเอาทุกอย่างมาต่อกัน ทั้งคำพูดในคืนนั้น มุมมองจากผู้ใหญ่ พรสวรรค์ แล้วก็พลังของแฟนคลับ มันกลายเป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยนะคะว่า ความสำเร็จของเธอไม่ได้มาจากกระแสเลย แต่มาจากแก่นแท้ของตัวเธอเองจริง ๆ
ใช่ครับ มันวนกลับไปที่ประโยคสำคัญที่เราคุยกันตอนแรก เธอไม่ได้กำลังวิ่งไล่หารางวัลแต่
รางวัลต่างหากที่กำลังวิ่งเข้าหาเธอ
ใช่ครับ ชัยชนะที่แท้จริงของเธอในคืนนั้น อาจไม่ใช่คะแนนโหวตด้วยซ้ำ แต่คือการที่เธอได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการว่า คุณสามารถชนะได้ด้วยความดีงามและความจริงใจ ซึ่งนั่นมันยิ่งใหญ่กว่าถ้วยรางวัลไหนๆ
เรื่องราวของเธอเหมือนเสียงกระซิบที่ดังกว่าเสียงตะโกนนะคะ ท่ามกลางการแข่งขันที่มันอึกทึก เสียงที่จริงใจและบริสุทธิ์แค่เสียงเดียวก็ยังมีพลังเสมอ
แน่นอนครับ เพราะถ้วยรางวัลมีวันเสื่อมสลายไปได้ แต่การชนะใจคนด้วยตัวตนและความดีงาม มันจะกลายเป็นตำนาน และในกรณีของต้นข้าวสุปรียา ตำนานนั้นเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเองครับ
ทั้งหมดนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะคะ ในยุคที่ทุกคนต่างพยายามวิ่งไล่ตามความสำเร็จในรูปแบบต่างๆ เรื่องราวของต้นข้าวอาจจะทำให้เราต้องหยุดถามตัวเองสักนิดว่า เรากำลังสร้างคุณค่าแบบไหน ที่จะทำให้ความสำเร็จที่แท้จริงอยากจะวิ่งเข้ามาหาเราเอง